อ้าวสตาร์ท ฮึ PCX นะครับ อาทิตย์เราใส่ขาตั้งคู่ดูดิ อ่ะเร่งดู ไหนทีเราเอาเม็ดมาดูดิ ไม่เป็นไรเนาะ อู้เคลอะเลยนะครับนี่ นี่ ที่เสียงดังน่าจะเกิดจากสกปรกนะครับนี่ นี่นะครับ อ่ะโอเคลองล้าง ทำความสะอาดดู นู่นนะครับ อ่ะทำความสะอาดไปแล้วก็ประกบเข้าไปคืน ล้างทำความสะอาดชุดข้างนะครับ หกเดือนครั้งหนึ่งก็ดีปีหนึ่งสองครั้งนะครับ อ่ะโอเคจัดการให้หน่อย
ทินจะไปสนามแป๊บหนึ่งนะ
เออเออไป
ไปดูบอลแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
โทรหาด้วยที่อยู่
อ้าวลองดู อ่าเรียบร้อยนะครับ